ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP สามร้อยสามสิบแปด ตอน จากพระปิดตาหลวงปู่สวงให้ตะกรุด ตอนจบ ต่อจากในคลิปที่แล้ว หลังจากที่นายจุมได้ห่างหาย ไม่ได้ไปกราบหลวงปู่สวงเลย แต่นายจุมก็ไม่เคยลืมหลวงปู่สวง ยังคงคิดถึงหลวงปู่สวงอยู่ตลอดเวลา เพราะหลวงปู่สวง ยังคงอยู่ในใจของนายจุมมิลืมเลือน และแล้ววันหนึ่ง นายจุมแทบจะไม่เชื่อในสายตาของตัวเอง เพราะว่าภาพที่เห็น นั่นก็คือ หลวงปู่สวง นายจุมแทบช็อกด้วยความตกใจ เมื่อเห็นหลวงปู่สวงมาหาถึงที่บ้าน พร้อมกับตาดา มันได้สร้างความปลื้มปิติ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ให้กับนายจุมและครอบครัว ส่วนบรรดาเพื่อนบ้าน เมื่อได้รู้ข่าวว่าหลวงปู่สวงมาหานายจุม ต่างก็พากันมาเฝ้ากราบไหว้หลวงปู่สวงกันอย่างแน่นขนัด ต่างก็มีเป้าหมายเดียวกันคือ ขอโชคขอลาภจากหลวงปู่สวง จนบ้านของนายจุม แทบจะไม่มีที่ว่างให้ยืน เพราะว่าต่างคนก็ต่างเบียดยัดเยียด เพื่อจะเข้าไปใกล้กับหลวงปู่สวงให้ได้มากที่สุด นั่นเพราะสืบเนื่องมาจากอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่ทุกคนได้เห็นจากในครั้งที่แล้ว จึงทำให้ทุกคน หวังจะได้กราบไหว้หลวงปู่ เพื่อเป็นสิริมงคล และหวังว่าในครั้งนี้ จะได้เห็นอภินิหารอีก หรือว่าอย่างน้อยๆ หลวงปู่คงเมตตาให้โชคบ้าง เพราะชาวบ้านทุกคนที่มาในวันนี้ ต่างก็เชื่ออย่างสนิทใจแล้วว่า หลวงปู่สวง เป็นผู้พิเศษจริง จากที่หลายๆคนได้เห็นกับตา จากชาวบ้านที่ได้เห็นอภินิหารของหลวงปู่สวงในวันนั้น ผสมกับชาวบ้านที่เพิ่งรู้ ต่างก็พากันแห่มา เต็มบ้านของนายจุม คนที่ได้เข้าไปกราบหลวงปู่แล้ว ก็ไม่อยากจะลุกออกไป จนนายจุมต้องบอกว่าให้ลุกออกไปบ้าง เพื่อให้คนที่อยู่ข้างนอก ได้เข้ามากราบหลวงปู่สวงบ้าง เพราะว่าตอนนี้นอกบ้าน มีคนพากันมาแน่นมาก เพราะคนที่ได้กราบแล้วแต่ก็ยังไม่ออกไป ทำให้คนข้างนอกที่จะเข้ามากราบหลวงปู่เข้ามาไม่ได้ คนข้างในบางคนก็เกรงใจ ขยับออกไปบ้าง โดยออกมานั่งรอข้างนอก ในวันนั้น คนที่มาเฝ้ามุงดูหลวงปู่ไม่ยอมไปไหน ต่างพากันไหลมาจากไหนก็ไม่รู้ ดูๆแล้วมันหนาแน่นยิ่งกว่างานวัดซะอีก ส่วนหลวงปู่สวง ยังคงนั่งนิ่ง ไม่พูดว่าอะไร นั่งชันเข่ามองดูผู้คนที่มาด้วยท่าทางอาการวางเฉย ไม่พูดอะไร ผู้คนนั่งเบียดกันแทบหายใจไม่ออก จนนายจุมต้องขอร้องว่า คนที่มากราบหลวงปู่แล้วก็ขอให้ลงไปบ้าง เพราะว่าเนื่องด้วยกลัวว่า คานบ้านจะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วจะหัก ทุกคนจึงยอมทยอยลงไปนั่งรอข้างล่าง นี่คือคำขอร้องจากนายจุม ที่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ส่วนหลวงปู่ก็เอนกายลงนอน แล้วก็เรียกคนที่นั่งอยู่ใกล้ๆให้มานวดให้ คนที่ถูกหลวงปู่เรียกให้ไปนวด ก็ดีใจแทบจะกระโดดตัวลอยเพราะว่าตื่นเต้นมาก พร้อมที่จะเข้าไปนวดให้กับหลวงปู่ด้วยความเต็มใจอยู่แล้ว และก็ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลย แต่ก็ใช่ว่าเขาจะนวดให้หลวงปู่ฝ่ายเดียว มีบางครั้งที่หลวงปู่เองก็นวดให้เขาด้วย เหมือนหลวงปู่จะทำให้ดูว่า ท่านมิได้จะรับเพียงฝ่ายเดียว แต่ปู่ก็ยังให้เขากลับไปด้วย และเมื่อนวดไปได้สักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็บอกว่าพอ และหลวงปู่ก็ลุกขึ้นนั่ง หันไปหยิบยาสูบที่มีญาติโยมนำมาถวาย เอามาพันด้วยใบตองเสร็จ หลวงปู่ก็ยื่นให้กับคนที่นวดให้ เขายื่นมือไปรับ แล้วก็ก้มลงกราบหลวงปู่ด้วยความปลื้มปิติ จากนั้นเขาก็เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋า เพื่อจะเอาไม้ขีดในกระเป๋าที่เพิ่งซื้อมาใหม่ๆเอามาเพื่อมาจุดยาสูบ เขาขีดไม้ขีดไฟ ก้านแล้วก้านเล่า เพื่อจะจุดยาสูบที่หลวงปู่สวงมอบให้ ผ่านไปเกือบหมดกล่อง ไม้ขีดก็จุดไม่ติดสักที จะว่ายาสูบชื้นหรือว่าเปียกน้ำก็ไม่ใช่ เพราะมันแห้งสนิท รวมกับไม้ขีดด้วย ถึงแม้จะเป็นยาเส้นใบตองก็ยังแห้งสนิท เขายังคงพยายามขีดไม้ขีดไฟ จนกระทั่งไม้ขีดหมดกล่อง ก็ยังไม่ติด ทุกคนที่ได้รับยาสูบจากหลวงปู่ ต่างพากันอดสูบยาของหลวงปู่สวงเหมือนกันหมดเลย นี่เอง ที่สร้างความอัศจรรย์ใจ ให้กับทุกคนในที่นั้น ที่ต่างคนต่างก็จุด แต่ก็จุดไม่ติดเลยมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นไปได้ยังไง ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ หลวงปู่บอกว่า ขนำเวียคลั่ง แปลว่า ยาสูบมันมีฤทธิ์แรงมาก มันจึงไม่ยอมติดไฟ คนที่ได้ยาสูบไปจากหลวงปู่ เมื่อจุดแล้วไม่ติด จึงรีบเก็บยาสูบเอาไว้ในกระเป๋า เพื่อเอากลับไปบูชาที่บ้าน ตามปกติแล้วไม่ว่าหลวงปู่จะไปอยู่ที่ไหน หลวงปู่จะต้องก่อไฟผิงอยู่ตลอดเวลา ในคืนนั้นก็เหมือนกัน หลวงปู่บอกให้นายจุม ไปเอาฟืนมาก่อไฟให้หลวงปู่ผิงบนบ้าน นายจุม ได้เอาฟืนไปก่อไฟ ในเชิงกรานในครัว ในสมัยก่อน การหุงหาอาหารจะต้องทำเชิงกรานขึ้นมา ลักษณะของเชิงกรานก็คือ จะทำด้วยไม้กระดานด้านละหนึ่งวา ประกอบเป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยหันด้านข้างขึ้น และเอาดินเทใส่ตรงกลาง เอาเท้าเหยียบจนดินอัดแน่น หลังจากนั้นวางก้อนเส้าข้างบน เพื่อไม่ให้พื้นไม้ร้อน ก้อนเส้าที่เรียกกันนี้ทำมาจากดินจอมปลวก ทำเป็นก้อนกลมๆ สูงคืบกว่าๆเอาฟืนวางเรียงตามช่อง ระหว่างก้อนเส้าเพื่อก่อไฟ เมื่อในจุมก่อไฟแล้ว ก็จะเตรียมเสื่อฟูก หมอนไปปูเตรียมรอหลวงปู่ไว้ แล้วก็เดินไปนิมนต์ให้หลวงปู่ไปนอนผิงไฟในครัว แต่หลวงปู่ไม่ยอมไป แล้วก็บอกกับนายจุมว่า ดอสรองแน่ กาบันเฮย หลวงปู่บอกว่า ก่อตรงนี้ก็ได้ และเมื่อขัดหลวงปู่ไม่ได้ นายจุมกับเพื่อนบ้าน ก็ชวนกันขนฟืนกองใหญ่ มาก่อตรงใกล้ที่หลวงปู่นอนอยู่ โดยที่ไม่มีอะไรรองพื้นเพื่อกันไฟ ไม่ให้ไหม้พื้นกระดานด้านล่างเลย ไฟที่ก่อก็ลุกโผลน สร้างความตกใจให้กับนางอุดเป็นอย่างมาก จนนางอุดร้องโวยวายเสียงดังว่า ไฟไหม้บ้านหมดแล้วไฟไหม้บ้านหมดแล้ว ทางด้านของหลวงปู่ นั่งหัวเราะหึหึ หลวงปู่นั่งผิงไฟอยู่แบบนั้นทั้งคืน จนฟืนหมดกอง ปรากฏว่าพื้นกระดานตรงที่ก่อกองไฟ ไม่มีรอยไหม้แม้สักนิดเดียว แต่พอรุ่งเช้า นางอุดตื่นแต่เช้า เพื่อจะไปหุงหาอาหารเตรียมถวายจังหันให้กับหลวงปู่ โดยได้จัดเตรียมของเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอตอนเช้า ก็ตั้งหม้อข้าว แล้วก็คว้าพริกใส่ครกตำดังโป๊กโป๊กโป๊กสะเทือนไปทั่วบ้าน จนหลวงปู่ลุกขึ้นมา แล้วก็เดินมาขอตำน้ำพริกเอง ชาวบ้านในแถวนั้น ก็เตรียมจังหันมาถวาย มีปลาย่าง ไข่เจียวหมูสับ ปลาร้า แกงปลาใส่ผักขยง แกงขี้เหล็ก แล้วก็นำมาจัดเรียง วางเอาไว้ตรงหน้าหลวงปู่เต็มไปหมด หลวงปู่นั่งฉันข้าวด้วยมือ หยิบกับข้าวจากขันนี้บ้าง ขันโน้นบ้าง ก็จะมีข้าวกระเด็นออกไปจากจานบ้าง หกเลอะเทอะเต็มไปหมด หลวงปู่ ฉันอย่างอร็ดอร่อยจนอิ่ม แล้วล้างมือล้างจานลงบนพื้นกระดาน มันยิ่งดูเลอะเทอะเข้าไปใหญ่ เมื่อในจุมมองเห็นก็ลุกขึ้นไปเอาไม้กวาดมากวาด แล้วก็เตรียมจะนำเศษผ้ามาเตรียมทำความสะอาด แต่พอหลวงปู่ล้างมือเสร็จ และหันกลับหลังไปนั่งตรงเสื่อที่ปูเอาไว้ ก็ปรากฏว่า ตรงพื้นที่หลวงปู่นั่งฉันเมื่อสักครู่นี้ ที่ดูเลอะเทอะไปหมด แต่พอหลวงปู่ลุกไปล้างมือเท่านั้น ตรงนี้กลับสะอาดเกลี้ยงเกลา ไม่มีแม้แต่ข้าวสักเม็ดเดียว หรือแม้แต่น้ำสักหยดก็ยังไม่มี ในคราวนี้หลวงปู่สวงพักอยู่ที่บ้านของนายจุมสองสามวัน ก็กลับกระท่อมหลวงปู่ แต่ว่าในครั้งนี้ นายจุม ได้ตามไปส่งหลวงปู่ถึงกระท่อม และก่อนที่นายจุมจะกลับ หลวงปู่ได้มอบของให้นายจุมสามชิ้น คือ จีวรหนึ่งผืน บาตรหนึ่งใบ ตะกรุดหนึ่งดอก เมื่อกลับมาถึงบ้าน นายจุมได้ทำหิ้งใกล้ๆกับหิ้งพระ เพื่อวางจีวรและก็บาตรของหลวงปู่เอาไว้ เพื่อกราบไหว้บูชาทุกวัน ส่วนตะกรุดนั้น นายจุมนำไปใช้ได้สารพัด แม้เวลาที่เจ็บป่วย ก็จะเอาตะกรุดไปแช่น้ำแล้วนำมาดื่ม ทำให้อาการป่วยค่อยๆทุเลา โดยไม่ต้องกินยา บางครั้งเพื่อนบ้านก้างปลาติดคอบ้าง ยังไงก็เอาไม่ออก นายจุมก็เอาตะกรุดไปแช่น้ำ เพื่อทำเป็นน้ำมนต์ให้ดื่ม ทุกครั้งที่มีคนมาขอไปกิน อาการก็จะดีขึ้นทุกราย แต่ทุกครั้ง นายจุมไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย นอกจากค่ายกครูครั้งละสิบสองบาทเท่านั้น ชาวบ้าน ต่างก็ได้รับอานิสงส์จากหลวงปู่ หายทุกข์หายโศกกันทั่วหน้าเลย นอกจากตะกรุดของหลวงปู่ จะช่วยในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ยังมีอานุภาพทางด้านแคล้วคลาด ดังเช่นพระคำหมากของหลวงปู่ จึงทำให้เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคน แต่จะว่าในจุมไม่เคยให้ใครนั้น มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่มีพระรูปหนึ่งมากับโยม จะมาติดต่อเรื่องตะกรุดให้กับนายทุนใหญ่ ในขณะที่พระรูปนั้นเดินไปเพื่อจะไปหยิบแผ่นตะกรุด ปรากฏว่า ท่านได้เดินไปเหยียบระหว่างร่องกระดาน ทำให้กระดานกระดก กระดานตีโดนหัว บวมปูดเท่ากับลูกมะนาว ทำให้คนทั้งหมดที่เห็นเหตุการณ์ตกใจกลัว รีบเผ่นกลับกันไปหมดเลย ตะกรุดที่หลวงปู่ให้กับในจุ่มนั้น มีลักษณะเป็นแผ่นทองแดงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีอักขระยันต์อักษรขอมสวยงามมาก เป็นยันต์ที่แปลกมาก ดูแล้วไม่ใช่เป็นการจารด้วยมือ แต่เหมือนเป็นการประทับเอามาจากแม่พิมพ์ รูปแบบ จึงไม่มีในตำรายันต์ของอาจารย์ท่านอื่นเลย และไม่ได้ม้วนเหมือนกับตะกรุดทั่วๆไป อาจจะเรียกได้ว่า แผ่นทองอักขระก็คงจะไม่ผิด จากนั้นมา ในจุ่มสวดมนต์ไหว้พระ และระลึกถึงหลวงปู่ตลอดมา ด้วยใจที่มีความศรัทธาต่อหลวงปู่สวง ชีวิตของนายจุ่ม ก็มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดมา ในเรื่องของโชคลาภ เป็นเรื่องของบุญวาสนาของแต่ละคน ที่มีไม่เท่ากัน แต่ทว่า เรื่องราวอภินิหารอันเหลือเชื่อ เป็นเรื่องของความศรัทธา ที่ทุกคน สามารถพบเจอได้ ถ้ามีใจ ศรัทธาด้วยความบริสุทธิ์ ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิกิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ